ทำไมต้องสร้างการรับรู้ให้กับธุรกิจ 1. สร้างความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่ดี การสร้างการรับรู้ช่วยให้ลูกค้ารู้จักธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ของคุณมากขึ้น ทำให้เกิดความไว้วางใจและภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของผู้บริโภค 2. เพิ่มยอดขาย เมื่อคนรู้จักและไว้วางใจในธุรกิจของคุณมีโอกาสสูงขึ้น ที่จะเลือกใช้สินค้าหรือบริการของคุณส่งผลให้ยอดขายเพิ่มขึ้น 3. เพิ่มฐานลูกค้า การรับรู้ที่ดีสามารถดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ที่อาจไม่เคยรู้จักธุรกิจของคุณมาก่อน ทำให้ฐานลูกค้าขยายตัว 4. สร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงการสร้างการรับรู้ที่แข็งแกร่ง ช่วยให้ธุรกิจของคุณโดดเด่น และมีความแตกต่างจากคู่แข่ง 5. ส่งเสริมการตลาดและโฆษณา เมื่อคนรู้จักธุรกิจของคุณแล้ว การทำการตลาดและโฆษณา จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เนื่องจากคนรู้จักและมีความสนใจในสินค้าหรือบริการของคุณอยู่แล้ว 6. สร้างการจดจำแบรนด์ การรับรู้ที่ดีช่วยให้แบรนด์ของคุณถูกจดจำในระยะยาว ทำให้ลูกค้ามีแนวโน้มที่จะเลือกใช้สินค้าหรือบริการของคุณในอนาคต การสร้างการรับรู้ให้กับธุรกิจจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม เพราะเป็นพื้นฐานในการสร้างความสำเร็จและความยั่งยืนของธุรกิจในระยะยาว